สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี แฟนคลับบุเลย <laughs> ของโลกของเผิ่ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งช่องโลกของเผิ่ง เอิ้นมากินข้าวนำกันได้อมื้อนี้มีลวกลวกผักอิฮมตำแจ่วบักพริกดิบปิ้งไก่บ้านแกงเห็ดอิหยังบุยังไม่เห็ดอิหยังบุเห็ดในตลาดกับเห็ดเผาะบ้านเฮาพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เผิ่งเด้อจักสิอยู่นำพี่น้องได้ฮอดมื้อใดเดิบ่แน่เด้เนาะคนเฮาเนาะก่อนสิกินกะคือเก่าครับน้ำผักผลไม้ปั่นโฮมกันสีดาใส่มื้อนี้อ่าโอ้เฮ็ดกินมึงเด้อพี่น้องเอ้ยสิว่าพ่อใหญ่เผิ่งบ่บอก <laughs> ขอท่าเถอะเด้อย่าขี้คร้านเฮ็ดเด้ตัวนี้ตัวหน่วยหน่วยหน่วยทำความสะอาดเห็ดเผาะล็อตสุดท้ายแล้ว อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังบุแจ่วพริกดิบพริกอยู่ข้างบ้านปิ้งปลากระแยงแห้งเนาะมันแห้งยังปิ้งเขาแห้งเขาแห้งเขา ผักน้ำมิ้นก็มีนะ ผักอิฮมก็มี ลวกใส่กัน เห็ดเผาะรอบสุดท้ายแล้ว ต่อไปคือบ่กล้ากินอยู่ ย่านมันดำเป็นซอออกฮูดัง <laughs>